ไป่ทาคนที่ทุกคนรู้จักค่ะ สร้างความฮือฮาให้กับโลกออนไลน์ไม่น้อยสำหรับการจัดอันดับ 100 หนุ่มหน้าหล่อที่สุดในปี 2021 โดยทางด้านของ TC Gender ได้จัดมีการอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ เป็นประจำทุกปีนะคะได้รับความนิยมและได้ความสนใจจากทั่วโลกว่าในแต่ละปีใครจะได้ครองตำแหน่งไปค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าในปี 2021 นี้นะคะก็หนุ่มที่ถูกยกว่าให้เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ได้รับความสนใจนั่นก็คือหนุ่มไป่ทาคนค่ะ เป็นนายแบบสุดหล่อชาวเมียนมาไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นคนรวยที่ติดอันดับมหาเศรษฐีเมียนมาแถมยังเผยสเปคสาวในฝันอย่างใบเฟิร์นพิมชนกด้วย เขาเนี่ยเป็น brand ambassador และหุ้นส่วนของธนาคารเอกชนชื่อดังในเมียนมา มีมากกว่า 78 สาขาทั่วทั้งประเทศค่ะ แล้วก็ยังมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ต้องบอกว่านอกจากงานในวงการนั้นก็ยังมีอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ แล้วก็ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ คุณแม่ของหนุ่มไป่ทาคนเนี่ยอยากให้ลูกชายมีชื่อเสียง ส่วนในเรื่องสาวๆที่เมียนมานั้นไม่ต้องบอกค่ะ เพราะว่าสาวๆเมียนมาพากันคลั่งไคล้หนุ่มไป่ทาคนไม่แพ้สาวไทยกันเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ